อยู่บีครับมาเลยครับ
คู่แรกรอบ 8 คันครับ ในรุ่นของ 1.9 เทอร์โบเดิมครับ รอบ 8 คันคู่แรกครับ
เรามาตามดูกันนะครับ4คันจะมีใครบ้างนะครับและเดี๋ยวเรา ได้แล้วเบิร์เรียบร้อยนะครับพร้อมได้สัญญาณครับ พร้อมแล้วเบิร์เลยครับ
คู่ที่ 2 รอบ 8 คัน ใช่พี่วัด ถ้าวัดโดนเฉย
ให้เราจบในรอบ8ก่อนก็ยังดีครับ ต้องเลยนะครับ มาแล้วครับ
คันนี้ครับช่างตั้มครับ
มาแล้วครับ นี่ครับ
ต้องรีบครับเพราะฝนลงมาแล้ว
มาแล้วครับ เปิดแล้วเหรอ ไม่เปิดหรอ ไม่เปิดหรอ ไปเลย
<laughs>
ให้สัญญาณจับ จะได้ จับเตรียมรถเลยนะครับ TS Shop นะครับพลังเพื่อนครับ ทางด้านของช่างเวมนะครับเอารถเข้ามาเลยนะครับ
กบแบ่งปันครับ เข้ารอบ 4
ครับเบอร์14กับเบอร์3ครับ ชักเฟรมอยู่แท็กวีครับ โอเค ครับ นี่ฮะ8คันสุดท้ายที่เข้ารอบครับนี่คือคู่ battle สุดท้ายใน
จบแล้วครับรอบ 8 คันครับ